ต่อมานะคะเราจะมาทำผนัง dynamic นะคะ เราจะใช้คำสั่งที่ rec นะคะ หรือ rectangle ค่ะ โดยเราจะใช้ขนาดที่ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง หรือว่า ยี่สิบ เซนค่ะ ต่อมานะคะเราจะ offset เส้นลงมาค่ะ โดยใช้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะคะ โดยซ้ายและขวานะคะ เราจะให้ชิดขอบค่ะ จากนั้นใส่เส้นลายแฮชเหมือนเดิมค่ะ แล้วกดตกลงเลยค่ะ จากนั้นเราจะ crop นะคะ และใช้คำสั่ง B หรือว่าการบล็อกเข้ามาค่ะ จากนั้นพิมพ์ชื่อและกด Pick Point ค่ะ และคลิกที่ขอบผนัง และกดโอเคค่ะ แล้วก็ crop อีกรอบนะคะ คลิกขวาค่ะ แล้วก็ไปที่ Edit Box นะคะ ต่อมานะคะ คลิกที่ Parameter Linear นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมากดที่ขอบผนังกันค่ะ เพื่อยืดผนังนะคะ เราจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะกดที่ Action ค่ะ แล้วก็ Stretch นะคะ แล้วกดที่เส้น Distance นะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดที่จุดที่เราอยากจะให้ยืดออกไปค่ะ และต่อมานะคะ เราก็จะมาสร้างกรอบตรงที่เราอยากจะให้มันยืดออกนะคะ และ crop ที่ผนังอีกรอบนึงค่ะ และหลังจากนั้นเราก็กด Enter ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ผนังไดนามิกที่ยืดได้นะคะ เราก็จะมาเช็คดูโดยการคลิกตรงหัวลูกศรนะคะ ว่ามันยืดได้หรือเปล่า ค่ะ และต่อมานะคะ เราจะนำผนังมาใส่ในแปลนค่ะ โดยเราจะเลือกที่ Insert นะคะ และกดเลือกผนังที่เราทำไว้ค่ะ เมื่อเรากดเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาชนไว้ตรงที่ขอบของเสาค่ะ และเราก็กดที่หัวลูกศรนะคะ และยืดออกมาชนกับเสาอีกต้นหนึ่งได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ โดยการใส่ผนังไปเรื่อยๆ ตามแบบที่เราต้องการเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่ผนังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบประมาณนี้เลยค่ะ